สวัสดีครับจากร้านวอลิดอดิออแอนด์เอสเซตนะครับคันที่เห็นเป็น W218 นะครับ CLS คันนี้เข้ามารับบริการก็คือระบบโลจิกเซเวหรือ Harman นการดอนะครับลมครับแต่คันนี้เขาไปรับบริการจากที่อื่นมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่โอเคมันมันไม่ผ่านก็เขาก็เลยโอเคติดต่อมาก็ได้ทำการแก้ไขนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ในส่วนตอนแรกโลจิกเซเว่นตรงนี้ขาดหายไปนะครับในเมนูนี้ให้ดูโลจิกเซเว่นจะไม่มีจะมีแค่เฟดเดอร์ทแล้วก็เทเบิลนะครับก็คือปรับเบสแล้วก็ปรับเฟดเดอร์หน้าหลังแค่นั้นที่ที่ขึ้นปรากฏน,นะครับเพราะว่าอ่ะบอๆอเลยแล้วกันเพราะว่าบางอย่างก็บอกพูดเบลไม่ได้อย่างนั้นดีกว่ามีหลายร้านสงสัยมัน ก็เลยฟูดคข้าวๆแล้วกันโอเคเรามาดูที่งานจบดีกว่าทีนี้ก็ได้แก้ไขในส่วนลำโพงต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดที่มันพังที่มันไหม้อะไรต่างๆก็ได้กลแก้ไขหมดแล้วรวมถึงด้านหลังก็ทำการรีแพรททั้งหมดนะครับที่มีปัญหาคราวนี้ระบบกลับมาสมบูรณ์แล้ว ก็จะเปิดเพลงก็ติดลิขสิทธิ์ u t u b e อีกนะครับโอเคคราวนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติเอาเป็นว่าผลลัพธ์คือเสร็จสมบูรณ์ระบบฮามานกลับมาใช้งาน99.99 99แล้วกันเปอร์เซ็นก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับ l าร t ดวอลิตออเดี t โอแอดอเนะครับอยู่ถนนนวามินเบอร์ติดต่อ082